ครับผมก็กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธพงศ์นะครับ วันนี้ว่าจะหยุดพักหนึ่งวันนะครับ ก็อดใจไม่ไหวนะครับโทรหาผมเยอะเหลือเกินนะครับ ราคาทุเรียนวันนี้นะครับ เอ่อก็ก็ต้องมานะครับ มาตามคำเรียกร้องนะครับ ผมขออนุญาตมาอัปเดตราคาทุเรียนวันนี้นะครับ วันที่ แปด เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบเหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาวันนี้ก็มีขยับนิดนึงนะครับ ขยับลง เมื่อวันก่อนนะครับก็มีเกษตรกรนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็คือพายุนะครับ เจ๊มาเหมาทุเรียนนะครับ เจ๊ลมเจ๊ฝนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ที่ประสบปัญหานะครับอุทกภัยนะครับ ประสบปัญหานะครับ ในเรื่องของพายุเข้านะครับ ได้รับความเดือดร้อน ทุเรียนก็หล่นนะครับ ก็มีปัญหาพอสมควรนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่น้องเช่นเคยครับ yutthapongchanal ขออัปเดตราคาให้ทราบดังนี้นะครับของวันที่แปดนะครับ หมอนทองรับซื้ออยู่ที่ เอาเกรด เอ บี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเกรด เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ สองถึงหกกิโลกรัมขึ้นไปนะครับเกรด C นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ สองถึงหกกิโลกรัมขึ้นไปนี่คือหมอนทองนะครับส่วนชะนีนะครับชะนี เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสองกิโลกรัมขึ้นไปนะครับสองถึงหกกิโลกรัม พวงมณีนะครับ เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปเกรด C นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ส่วนเกรด D นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับหนึ่งกิโลกรัมถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นราคาของวันนี้นะครับก็ราคาก็มีหลายลงนะครับอันนี้เป็นราคา ที่เป็นราคากลางกันนะครับแจ้งให้ทราบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ กำลัง ทำสวนนะครับกำลังจะตัดกันนะครับ ก็ตัดตัดแรกนะครับมีดแรกก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าท้อนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ขอให้ทุกท่านผ่านไปให้ได้นะครับผม ก็เกาะติดให้เหมือนเดิมนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมขับรถให้ใช้ความระมัดระวังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ